เขาคืออันนั้นเขาเสียบ
สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูสตรอเบอรี่นะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ลูกโตมากเลยนะคะนี่ยูกินะคะ ยูกิอุสกินะคะลูกโตมากเลยโอ้โห ต้นสวยพุ่มสวยเลยนะคะเนี่ย อันนี้ลาบิด้าพิงค์ พามาดูสตรอเบอรี่ค่ะเอ่อ วันนี้ก็ ปลายเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ยูกิอ่าแบบนี้สุกแล้วนะคะเนี่ย สีอมชมพูนะคะขาวอมชมพูเนาะ สุกแล้วยูกินะคะ ลูกใหญ่มาก ใครอยากเข้ามาชมที่สวนก็มาได้เลยนะคะก็มีแบบกระถางตัวกระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่เราเปิดขายอยู่นะคะตอนนี้แต่ว่าต้องมารับที่สวนนะคะไม่มีส่งเราจะส่งได้เฉพาะต้นกล้านะคะ ถ้ากระถางใหญ่มารับที่สวนนะคะ สามารถมารับที่สวนได้เลย ที่ออกลูกนี่ก็ขายใช่ไหมคะถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ ขายใช่ไหมคะค่ะที่มีติดลูกก็มีขายนะคะมารับที่สวนได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ ต้นใหญ่ๆติดลูกนะคะต้องมารับที่สวนเพราะว่าระยะไกลเนี่ย กลัวว่าคือมันจะช้ำนะคะแล้วก็ส่งลำบากเราส่งได้เฉพาะต้นกล้านะคะระยะไกล ถ้าใครต้องการติดลูกมารับที่สวนได้เลยนะคะตอนนี้มีเยอะพอสมควรนะคะ นี่ติดลูกนะคะ ติดลูกมารับที่สวนได้เลย ใครต้องการต้นสตรอเบอรี่นะคะ ติดลูกมารับที่สวนได้เลย ถ้าให้ส่งเนี่ยเราส่งได้เฉพาะต้นกล้านะคะ นี่ ยูกินะคะนี้ลูกโตโดกด้วยนะคะ ต้นสวยมาก กำลังรดน้ำนะคะให้น้ำอยู่ กำลังช่วงนี้กำลังออกลูกนะคะออกลูกสวยอเมริกาออกลูกหรือยังคะเนี่ยยังไม่ออกกำลัง กำลังติดดอกนะคะลูกโตมากเลยนะคะอเมริกาเดี๋ยวจะพามาชมอีกทีช่วงนี้สุกเฉพาะยูกินะคะ ต้นสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ไหลเต็มเลยนะคะ ไหลออกเต็มเลย วิธีการก็ผสมดินปลูกอย่างตามคลิปที่เราเคยลงไว้นะคะ ไหลแตกดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก พามาชมสตรอเบอรี่ค่ะ ใครอยากได้ต้นใหญ่ติดลูกมารับที่สวนเลยนะคะ อันนี้อเมริกานะคะกำลัง อเมริกากำลังติดลูก ลูกโตมากเลยนะคะ อเมริกาถ้าเกิดสุกแล้วนี่คือแบบแดงลูกโตมาก ขอไปหน่อย
สั่ง มันไม่พ้นหูเลย